สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนออกกำลังกายเพื่อบริหารข้อต่อต่างๆในร่างกายนะคะ ซึ่งถ้าส่วนใหญ่เนี่ยเอามาจาก ท่าออกกำลังกายสำหรับผู้ที่มีสุขภาพดีนะคะ ในแอปพลิเคชันที่เรียกว่ารู้รักข้อนะคะ เนื่องจากส่วนตัวเนี่ยเป็นผู้ป่วยโรคข้อนะคะ ก็เลยอยากเอาส่วนหนึ่งของท่าออกกำลังกายเพื่อบริหารข้อต่างๆ โดยจะมาปรับใช้ให้ผู้สูงอายุทำได้ง่ายนะคะ ด้วยการ นั่งบนเก้าอี้นะคะ ในแอปนั้นเขาจะ ยืนทำเอานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองฝึกกันเลยนะคะ มาเริ่มนะคะ อุปกรณ์สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะมีเก้าอี้ที่เรานั่งแล้วสามารถ ขยับขาไปด้านหน้าแล้วใต้เข่าเป็นมุมฉากนะคะ มีผ้าขนหนูหนึ่งหนึ่งผืนนะคะ สำหรับใครที่ยืดหยุ่นข้อต่อได้ดี อาจจะไม่ต้องใช้ผ้าขนหนูก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ การยืด ข้อต่อในลำคอนะคะ ก็คือกระดูก สันหลังบริเวณคอนั่นเองนะคะ เริ่มจากการก้มเงยนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวยืดอกนะคะ กระดูกรองนั่งยืดยาว กระดูกสันหลังยืดยาวนะคะ หายใจออกกดคางชิดอก หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง ยืดตรงนะคะ หายใจออก ชูคางขึ้นชี้เพดานนะคะ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่นะคะ ภายใต้บรรยากาศสวนนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกก้มจะทำห้าครั้งนะคะ สำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องคอนะคะ ก็ไปเท่าที่ได้และไม่เกิดอาการเจ็บนะคะ หรืออาจจะเอาผ้ามาช่วยพยุงคออย่างนี้นะคะ โดยที่มือเราจับชายของผ้าขนหนูทั้งสองข้างนะคะ หายใจออกแล้วเงยนะคะ แล้วก็กดลงด้วยแรงพอสมควรนะคะ เพื่อให้มีแรง support ที่บริเวณคอด้านหลังนะคะ หายใจเข้า หายใจออกก้ม หายใจเข้า หายใจออกเงย หายใจเข้า หายใจออกก้ม อันนี้น่าจะรอบที่สี่นะคะ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเงย หายใจเข้ากลับตรงกลาง ต่อไปหันซ้ายขวานะคะ หายใจออกหันไปทางขวา คางหาไหล่ขวานะคะ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกหันทางซ้าย เข้ากลับตรงกลาง ออกขวา เข้า ออกหันซ้ายคาง ไปหาไหล่ซ้ายนะคะเข้ากับตรงกลาง ออกหันหาไหล่ขวารอบที่สาม เข้ากับตรงกลาง ออกหาไหล่ซ้าย เข้ากับตรงกลาง ออกหาไหล่ขวา เข้ากับตรงกลาง ออกหาไหล่ซ้าย เข้าตรงกลาง ออกไปทางขวารอบสุดท้ายนะคะเข้ากับตรงกลาง ออกทางหาไหล่ซ้าย หายใจเข้ากลับตรงกลาง ต่อไปหูหาไหล่นะคะตะแคงคอ หายใจออกหูขวาหาไหล่ขวา หายใจเข้าหูหาไหล่ซ้าย เข้ายืด หูหาไหล่ขวาออก เข้ากับตรงกลาง หูหาไหล่ซ้าย รอบสองเข้ากับตรงกลาง หูหาไหล่ขวา เข้ากับตรงกลาง หูหาไหล่ซ้ายในแอปเขาทำสิบรอบนะคะแต่อันนี้เราทำแค่ห้ารอบ เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก ซึ่งอันนี้จะเป็นการขยับลำคอนะคะทั้งหกทิศทางนะคะคือก้มเงยหมุนซ้ายขวา แล้วก็ตะแคงซ้ายขวานะคะ ออกนะคะแล้วเราอาจจะหมุนคอเป็น วงกลมนะคะสัก ข้างละสองครั้งนะคะเริ่มจากการหายใจเข้ายืดลำตัวยืดคอนะคะ หายใจออกกดคางชิดอกก้มคางชิดอกนะคะแล้วค่อยๆหูไปหาไหล่ขวา เงยหน้าขึ้น หูหาไหล่ซ้ายแล้วก็ก้มนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะหูหาไหล่ขวา เงย หูหาไหล่ซ้ายและก้ม ต่อไปเราเปลี่ยนข้างนะคะก้มอยู่นะคะหูหาไหล่ซ้าย เงย หูหาไหล่ขวา ก้ม อีกรอบนะคะหูหาไหล่ซ้าย เงย ไหล่ขวา และก้ม อ่าก็ครบแล้วนะคะสำหรับ การบริหารข้อต่อที่คอนะคะต่อไปข้อหัวไหล่นะคะ ลดแขนขนาดลำตัวถ้าใครชอบยืนทำก็ยืนทำได้นะคะโดยให้เท้าเนี่ยประกบพื้นความห่างของเท้าเท่าช่วงสะโพกนะคะ และลำตัวตั้งตรงดึงลูกสะบ้าขึ้นด้านบนเพื่อกระตุ้นการทำงานของ ของต้นขาด้านหน้านะคะดึงสะดือหาหลังเพื่อกระตุ้นแกนกลางลำตัว แขนข้างลำตัวนะคะหงายฝ่ามือยกแขนขึ้นยืดลำตัวหายใจเข้า ลดแขนลงหายใจออก ห้ารอบนะคะ หงายฝ่ามือยกขึ้นหายใจเข้า ลดฝ่ามือลงหายใจออก อีกสามรอบนะคะ หงายฝ่ามือ ยกแขนขึ้นยืดหายใจเข้า ลดแขนลงหายใจออก หงายฝ่ามือยกแขนขึ้นหายใจเข้า ลดแขนลงหายใจออกอีกหนึ่งรอบนะคะ หงายฝ่ามือยกแขนขึ้นหายใจเข้ายืดลำตัว ยืดแรงไปปลายนิ้วมือแล้วค่อยค่อยลดลงตอนหายใจออก ท่าหัวไหล่ ท่าที่สองนะคะ กางแขนระดับไหล่นะคะ แล้วก็หงายฝ่ามือ เอามือมาแตะที่หัวไหล่นะคะ เราจะหมุนหัวไหล่นะคะ เริ่มจากการเอาศอกมาด้านหน้ามากสุดเท่าที่ไหวนะคะ อาจจะศอกชนกันอย่างนี้ได้ หรือว่าศอกห่างเล็กน้อยนะคะ หายใจเข้าเรายกศอกขึ้นข้างบน หมุนกว้างๆไปทางด้านหลังนะคะ ห้ารอบนะคะ มาทางด้านหน้าก็แตะศอกทางด้านหน้า หายใจออกตอนลดศอกลงนะคะ หายใจเข้าตอนยกศอกขึ้นรอบที่สาม รอบที่สี่นะคะ รอบที่ห้ายกขึ้น แล้วลดลง แล้วเราก็เปลี่ยนข้างที่หมุนนะคะ ค่ะ ตะกี้เราแตะศอกด้านหน้าเรายกขึ้น คราวนี้เราแตะศอกด้านหน้าแล้วลดลง หมุนขึ้นด้านหลังนะคะ แล้วลดทางด้านหน้า หนึ่งรอบ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อต่อหัวไหล่นะคะ คือการจับศอกฝั่งตรงข้ามนะคะ เริ่มจากการกางแขนระดับไหล่นะคะ หงายฝ่ามือออกนะคะ แล้วเอาศอกซ้อนกัน ยื่นแขนไปทางด้านนอกนะคะ ซ้ายขวาขึ้นบนสลับกันนะคะ สอง สอง สาม สาม หายใจเข้าตอนเหยียดแขนออก หายใจออกตอนเอาศอกมาซ้อนกันนะคะ สี่ สี่ ห้า ห้า อ่า แล้วค่อยๆลดแขนลง ก็จะรู้สึกถึงกล้ามต้นแขนและหัวไหล่มีความร้อนเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปถ้าพับศอกนะคะ เอามือเหยียดมาทางด้านหน้านะคะ ตรงกับหัวไหล่นะคะ หรือใครยกไม่ไหวก็อาจจะต่ำลงหน่อยนะคะ ตอนเหยียดแขนออกเราหงายฝ่ามือนะคะ ตอนงอศอก เข้ามากำฝ่ามือพร้อมกัน ห้ารอบนะคะ ตอนเหยียดศอกหงายฝ่ามือ แบมือ เหยียดนิ้วมือไปไกลๆ ตอนพับศอกเข้ามา เรางอศอกกำมือนะคะ อีกสามรอบนะคะ หงาย งอ ตอนหงายเราหายใจเข้า ตอนงอเราหายใจออกนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ หงายฝ่ามือเหยียดออก งอข้อศอกกำมือยุบเข้านะคะ ค่ะ แล้วก็พักวางมือบนหน้าตักได้นะคะ <coughs> ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าคว่ำ แบและ แบและหงายมือนะคะ ก็จะใช้แรง ตั้งแต่ ต้นแขนไปที่ปลายนิ้วมือนะคะ เริ่มท่าจากการนั่งนะคะ ฝ่าเท้าห่างกันเท่าช่วงสะโพกเหมือนเดิมนะคะ ยืดลำตัวตั้งตรง ยืดแขนระดับไหล่นะคะ ยืดจากหัวไหล่ไปปลายนิ้วมือนะคะ หายใจเข้า หงายฝ่ามือขึ้น พยายามหมุนมือเนี่ยนิ้วก้อยไปทางด้านหลังมากสุดเท่าที่เราได้ หายใจออกคว่ำมือมากที่สุด นะคะ จนเกือบจะหงายใหม่นะคะ ห้ารอบนะคะ หายใจเข้าแบมือ หายใจออกคว่ำมือ สอง หายใจเข้าแบมือ หายใจออกคว่ำ สาม หายใจเข้าแบมือ หายใจออกคว่ำ สี่ หายใจเข้าแบมือ หายใจออกคว่ำ ห้า อ่า ก็จะรู้สึก การทำงานของต้นแขนและหัวไหล่นะคะ ท่าต่อไป นะคะ จะเป็น สำหรับข้อมือบ้างนะคะ ก็จะมี เราจะกางแขนออกนะคะ แล้วงอศอก เป็นรูปฉากแบบนี้นะคะ จะมีกำ แบ จีบ แล้วก็มาเหงกนะคะ ห้ารอบนะคะ กำมือแน่นๆ กางนิ้วมือออกกว้างๆ จีบมือเข้าหากัน และทำมาเหงกนะคะ รอบที่สอง กำมือ รอบที่สามแล้วนะคะ แบมือ จีบนิ้วมือเข้าหากัน และมาเหงก กำมือรอบที่สี่ แงะแบมือนะคะ กางนิ้วมือกว้างๆ จีบนิ้วมือเข้าหากัน และทำมาเหงกนะคะ รอบที่ห้าแล้วป่ะนี่ <laughs> กำนิ้วมือนะคะกำมือแน่นๆกางนิ้วมือออกกว้างๆ จีบมือเข้าหากัน และหงิกนิ้วมือนะคะมาเหงก ค่ะก็ครบแล้วนะคะ สำหรับข้อมืออันสุดท้ายนะคะก็เหยียดแขนมาทางด้านหน้านะคะ กำมือ แน่นๆคราวนี้อาจจะลองกำนิ้วโป้งเข้าด้านในบ้างนะคะแล้วเราก็จะหมุนข้อมือนะคะยกข้อมือขึ้นด้านบนก่อนแล้วก็หมุนไปทางซ้ายลงข้างล่างไปทางขวา ไปข้างละห้ารอบนะคะ ครบแล้วเราก็กลับกันนะคะกำมือยก นิ้วมือขึ้นด้านบนยกมือที่กำเนี่ยขึ้นด้านบนแล้วไปทางขวาบ้างแล้วก็หมุนนะคะ พยายามหมุนให้เป็นวงกว้างๆแต่ละมือเราก็จะหมุนได้ไม่เท่ากันนะคะอันนี้จะเห็นว่าข้อมือซ้ายข้อซ้ายนะคะซึ่งขวาอยู่ในรูป มันจะหมุนได้น้อยกว่าอ่าเมื่อครบแล้วก็กางนิ้วมือกว้างๆเลยนะคะเราก็เกร็งไว้สักพักหนึ่ง อ๋อสำหรับข้อมืออันสุดท้ายนะคะอันนี้แถมให้นะคะ ก็เหยียดแขนระดับไหล่นะคะเอามือซ้ายไปจับมือขวาแล้วก็ยืด จากหัวไหล่ไปที่สันข้อมือนะคะ หายใจออกลดนิ้วมือลงข้างล่าง หายใจเข้ายกนิ้วมือขึ้นข้างบนโดยมีมือซ้ายช่วยจับนะคะหายใจออกลดลงข้างล่างสองหายใจเข้ายกขึ้นบน หายใจออกลดลงล่างสามหายใจเข้ายกขึ้นบน หายใจออกลดลงล่างสี่หายใจเข้ายกขึ้นข้างบน หายใจออกลดลงข้างล่างห้า ก็แกว่งแขนก่อนนะคะ <laughs> อาจจะใช้กล้ามเนื้อแขนเยอะเปลี่ยนมาด้าน ซ้ายบ้างนะคะหายใจเข้ามือขวาจับสี่นิ้วมือนะคะ ยืดจากหัวไหล่ซ้ายไปสันข้อมือ หายใจออกลดมือลงข้างล่างมือจับนิ้วมือสี่นิ้วมือนะคะ ใช้มือขวาจับนะคะหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลงสองหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลงด้านล่างสาม หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลงสี่ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลงห้า อ่าครบแล้วนะคะก็สะบัดมือสะบัดแขนแกว่งตัวแบบนี้นะคะเพื่อคลายหัวไหล่นะคะ ต่อไปจะเป็น หลังช่วงลำตัวนะคะ จะ หันด้านข้างให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแอ่นสลับกับ พับตัวสลับกับแอ่นนะคะ ค่ะ ก็สามารถทั้งยืนตรงทำแล้วก็นั่งทำได้นะคะ โดยจะทำห้ารอบนะคะ ถ้านั่งก็อย่าลืมนะคะ นั่งให้ใต้เข่าเนี่ยเป็นมุมฉากนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัว หายใจออกยืดหลังยาวๆนะคะ พับตัวหาขาเท่าที่ได้นะคะ ใครได้แค่นี้ก็ลงแค่นี้ ใครได้เยอะก็มือไปแตะที่เท้านะคะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกมือจับที่บั้นเอวนะคะ แตะหลังแล้วยืดแอนหลังไปด้าน ด้านบนยืดออกขึ้นข้างบนนะคะ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกพับตัวรอบที่สองนะคะ หายใจเข้ายืดตั้งตรง หายใจออกแอนไป หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกพับตัวไปด้านหน้า หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกแอนไป อีกสองรอบนะคะ โดยจะสาธิตให้ทำให้ดูในท่ายืนนะคะ หายใจเข้ายืนตรง หายใจออกพับตัวไปเท่าที่เราได้นะคะ บางคนได้แค่นี้ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ หายใจเข้ายืดกลับมา หายใจออกมือจับเหนือสะโพกนะคะ แอน ไม่ผลักสะโพกไปด้านหน้าเยอะนะคะ กดจมูกเท้าด้านในของเท้าทั้งสองข้างไว้ หายใจเข้ารอบสุดท้าย หายใจออกพับตัว หายใจเข้า พยายามยืนให้เท้ากว้างนะคะ เพื่อ ให้น้ำหนักลงที่เท้า เท่าๆกัน และมั่นคงนะคะ หายใจออกกลับมา ครบแล้วนะคะ ท่าต่อไปจะเป็นท่า ท่าตะแคงลำตัวนะคะ ยืดสี่ข้างนะคะ ซึ่งอาจจะทำในท่านั่งก็ได้ ท่ายืนก็ได้นะคะ จะสาธิตในท่านั่งก่อนนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัว อย่าลืมฝ่าเท้าจมูกเท้าด้านในกดเท้ากดไว้นะคะ แขนข้างลำตัว หายใจออก ตะแคงไปนะคะ มือขวาลดลง ยืดสีข้างซ้าย โดยที่กระดูกรองนั่งซ้ายยังกดพื้นไว้ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกเอียงไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเอียงขวา หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเอียงซ้าย หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเอียงขวา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าอีกสองรอบจะทำให้ดูในท่ายืนนะคะ แขนข้างลำตัวฝ่าเท้าขนานกันนะคะ ห่างเท่าช่วงสะโพก หายใจออกเราตะแคงไปทางขวา ลดมือขวาไปตามต้นขาขวา ฝ่าเท้าซ้ายประกบพื้นไว้ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกไปทางซ้ายบ้าง หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกทางขวารอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับตรงกลาง ค่ะ ต่อไปหลังแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นข้อสะโพกนะคะ ซึ่งอันนี้ในคลิปเขาจะทำเป็นท่ายืนเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่อันนี้จะพยายามให้ผู้ที่ยืนไม่ค่อยไหวทำได้ด้วยนะคะ ก็ด้วยการเอาผ้าคล้องอยู่ใต้ต้นขานะคะ ข้างใดข้างหนึ่งก่อน เราจะหมุนข้อสะโพกเป็นวงกลมนะคะ เข้าด้านในแล้วก็ออกด้านนอกนะคะ ใครที่เอามือจับใต้ขาได้ถึงนะคะ ก็ใช้มือจับก็ได้นะคะ ขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ ใช้มือประสานใต้ขาแบบนี้นะคะ ยกขาขึ้นมาโดยที่ลำตัวยังพยายามตั้งตรง ไม่เอน ถ้าถ้าตั้งไม่ไหวก็อาจจะเอนเล็กน้อยได้นะคะ แต่พยายามตั้งตรงจากกระดูกรองนั่งขึ้นไปที่กระหม่อมนะคะ ดึงต้นขาขวามาหาอก แล้วก็หมุนต้นขาขวาออกด้านนอก ลดลงข้างล่าง กวาดเข้าด้านในแล้วยกขึ้นใหม่นะคะ ห้ารอบนะคะ สอง สาม ถ้าใครคล้องมือไม่ถึงหลังต้นขานะคะ ก็ใช้ผ้าคล้องแบบนี้นะคะ สี่ ห้า คราวนี้เข้าด้านในบ้างนะคะ ยกขึ้นกวาดเข้ามา สอง สาม สี่ ห้า ข้อสะโพกเนื่องจากในท่านั่งนี่ก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่ไว้นั่ง เปลี่ยนมาขาซ้ายบ้าง จะเอามือประสานใต้ต้นขาซ้ายก็ได้ ผ้าคล้องก็ได้นะคะ ดึงเข่าซ้ายเข้ามาใกล้อกนะคะ หมุนไปด้านนอก ลดลงด้านล่าง แล้วยกขึ้นข้างบน ถ้าเราจะใช้ลมหายใจคู่ด้วยนะคะ ก็ตอนยกขึ้นพยายามหายใจเข้า ตอนลดลงหายใจออก รอบที่สามนะคะ สี่ ห้า เมื่อครบแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ ดึงเข่าเข้าใกล้อก เอาเข้าด้านใน ลดลงข้างล่าง และกวาดไปด้านนอกนะคะ ห้ารอบนะคะ ลดลงล่างกวาดไปด้านนอก สอง เอาเข้าด้านใน ลดลงข้างล่าง กวาดไปด้านนอก ยกหาอก สาม ยกขึ้น สี่ กวาดเข้าด้านใน ไปด้านนอก ยกขึ้นหาอก ห้า อ่า ก็จะรู้สึกถึงข้อต่อสะโพกนะคะ ต่อไปจะไปท่า สำหรับหัวเข่านะคะ หัวเข่าก็คือเหยียดยืดออกมานะคะ เริ่มจากข้างขวาก่อนนะคะ เหยียดพยายามเหยียดเข่าขวามากที่สุดนะคะ โดยที่ดันส้นเท้าออกกระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ ยกขึ้นหายใจเข้าลดลงหายใจออกหนึ่ง ยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกสอง ยกขึ้นหายใจเข้ามือเราลองจับดูนะคะ ว่าตอนยกขึ้นนี่ต้นขาทำงานไหมนะคะ ลดลงสาม ยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกสี่ ยกขึ้นหายใจเข้าจะรู้สึกการทำงานของต้นขาด้านหน้านี้นะคะ ลดลงหายใจออกห้า เปลี่ยนมาข้างซ้ายบ้างนะคะ จะขยับก้นมาด้านหน้าเล็กน้อย <coughs> มือแตะที่หน้าต้นขาไว้นะคะ เพื่อรู้ถึงการทำงานของต้นขานะคะ ยกขาซ้ายขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออก ตอนยกขึ้นเราจะรู้สึกว่าต้นขามันเกร็งขึ้นมานะคะ ยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกสอง ยกขึ้นหายใจเข้ากระดกข้อเท้าด้วยนะคะ ลดลงหายใจออกสาม ยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกสี่ ยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกห้า ครบแล้วนะคะสำหรับการบริหารกล้ามเนื้อหน้าขา ต่อไปไปกล้ามเนื้อหลังขาบ้างนะคะ เราก็อาจจะ อันนี้จะหันด้านข้างให้ดูนะคะ หันมาด้านข้างเก้าอี้นะคะ เพื่อให้มือเนี่ยจับพนักเก้าอี้ได้นะคะ งอเข่า งอเข่าแบบนี้นะคะ ให้สะโพกด้านขวาอยู่ด้านนอกของ ของ ของเก้าอี้นะคะ แล้วเราก็ยกขาขึ้นทางด้านหลังนะคะ ยกขึ้นสูงสุดเท่าที่เราทำได้นะคะ <coughs> จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังนะคะ ลำตัวพยายามตั้งตรงไว้นะคะ หรือเอนไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ ตอนยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกสอง ยกต้นขาขึ้นหายใจเข้า อาจจะเหยียด เอ่อ เหยียดนิ้วเท้าออกนะคะ หรือเรียกว่าที่เขาเรียกว่าพอยเท้านะคะ ยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกสาม ยกขึ้น ลดลงสี่ ยกขึ้น ลดลงห้า สลับข้างนะคะ หมุนเอาข้าง ขวาเข้าหาเก้าอี้เข้าหาพนักเก้าอี้นะคะ แล้วหย่อนขาซ้ายมาทางด้านข้าง แล้วไปทางด้านหลัง เหยียดนิ้วเท้าออกทางด้านหลังนะคะ มืออาจจะเท้าเก้าอี้ไว้ด้วยก็ได้นะคะ หายใจเข้ายกขาไปด้านหลัง หายใจออกลดลง หนึ่ง หายใจเข้ายก หายใจออกลดลง สอง หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลง สาม ท่านี้อาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ คิดเอง หายใจเข้ายก หายใจออกลดลง สี่ หายใจเข้ายก หายใจออกลดลง ห้า ต่อไปก็เป็นท่าสำหรับข้อเท้านะคะ ก็จะมีเหยียดแล้วก็กระดกข้อเท้านะคะ คราวนี้เรา ถ้าใครไม่ไหวทีละข้างก็ได้ เอาขาข้างนึงวางไว้ก่อน แล้วข้างนึงเหยียดนะคะ แต่ถ้าใครไหวสองข้างพร้อมกันนะคะ หายใจเข้าเราเหยียดนิ้วเท้าออกยืดยาวๆไกลๆ หายใจออกเรากระดกนิ้วเท้า หาทางลำตัวนะคะ หายใจเข้าเหยียด หายใจออกกระดกเท้า สอง หายใจเข้าเหยียด หายใจออกกระดกนิ้วเท้า สาม หายใจเข้าเหยียด หายใจออกกระดกนิ้วเท้า สี่ เหยียด กระดก ห้า ถ้าใครทำทีละข้างก็ให้สลับข้างนะคะ อาจจะกดหยุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ และต่อไปเราจะไปทำท่า หมุนข้อเท้านะคะ ซึ่งเป็นสุดท้ายแล้ว ถ้าใครไหวยกขาขึ้นลอยนะคะ ถ้าไม่ไหวอาจจะยกเท่าที่ยกไหวหรือ วาง ไว้ที่ พื้นก็ได้นะคะ แล้วหมุนข้อเท้าเอาแบบนี้นะคะ ตั้ง ตั้งนิ้วเท้าขึ้นแล้วหมุนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไหวนะคะ เหยียดขาขึ้นทีละข้างก็ได้ หรืออาจจะเอามือช่วยพยุงนะคะ หมุน เข้าด้านในก่อนนะคะ ห้ารอบ แล้วก็หมุนออกด้านนอกอีกห้ารอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นของ ข้อเท้านะคะ ถ้าใครทีทำทีละข้างก็สลับข้างนะคะ ถ้าใครทำสองข้างพร้อมกันก็ ทำเพิ่มนะคะ หมุนออกด้านนอกห้ารอบ ข้อเท้าเราก็จะหมุนได้น้อยกว่าข้อมือนะคะ หมุนเข้าด้านในอีกห้ารอบนะคะ อีกสักสองท่านะคะ ต่อไปท่าเพื่อเพิ่มความ ยืดหยุ่นของ เอ่อ กล้ามเนื้อหลังขานะคะ ก็กระดก นั่งอยู่นะคะ หรือใครจะยืนก็ได้นะคะ ยืนก็เท้าห่างเท่าช่วงสะโพกนะคะ นั่งอยู่ฝ่าเท้าวาง ห่างเท่าช่วงสะโพกนะคะ ฝ่าเท้าวางเต็มๆ <coughs> กระดูกรองนั่งชิดเก้าอี้นะคะ แล้วยก ส้นขึ้นนะคะ หายใจเข้า วางส้นลงหายใจออก อันนี้นับเป็นหนึ่งรอบนะคะ ยกส้นขึ้นหายใจเข้า ลดส้นลงหายใจออกสอง ยกส้นขึ้นหายใจเข้า วางส้นลงหายใจออกสาม สำหรับคนที่ยืนนะคะ ก็ยืนแบบนี้นะคะ ให้ยกส้นขึ้นหายใจเข้าลำตัวตั้งตรง ลดลงหายใจออกสี่ ยกส้นขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกห้า ค่ะ ตะกี้ตอนหมุนข้อเท้านะคะ สามารถ คนที่ยกไม่ไหวนะคะ ก็สามารถหมุนโดยที่วางส้นไว้ที่ วางส้นไว้ที่พื้นได้นะคะ ทีละข้างหรือสองข้างพร้อมกันก็ได้ ค่ะ ต่อไป สุดท้ายของสุดท้าย ถ้าสำหรับนิ้วเท้านะคะ ก็กำ เหมือนกำมือเนี่ยนะคะ แต่เรากำนิ้วเท้านะคะ จะใช้มือช่วยด้วยนะคะ พาทำมือไปพร้อมกันเพื่อออกแรงคู่กันนะคะ กำนิ้วเท้าแน่นๆ เหยียดนิ้วเท้านิ้วมือออกนะคะ หายใจเข้าตรงตอนกลางนะคะ หายใจออกตอนกำ หายใจเข้าเหยียดกลาง หายใจออกกำ สาม หายใจเข้ากลาง พยายามกางนิ้วมือนิ้วเท้าออกกว้างๆออกจากกันนะคะ หายใจออกกำ สี่ หายใจเข้ากลางกว้างๆ หายใจออกกำแน่นๆ ห้า ค่ะ ก็ได้ ยืดเหยียดข้อต่อนะคะ จนครบทั้งร่างกายแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาฝึกโยคะด้วยกัน ไว้มาฝึกโยคะด้วยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ